Benefit ไอ้ตัวนี้มาก็คือเรื่องของ growth ของเซลล์ในบางภาคที่เราได้มานะครับโตถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในบางภาคนะครับเพราะการวางแผนร่วมกันและนำ ซี อาร์ เอ็ม คือข้อมูลที่ถูกต้องมาใช้นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับอันนี้คอตเลอร์ออกมาใหม่นะครับเล่มใหม่ Marketing สามจุดศูนย์ อะไรเนี่ยผมมีคนเอามาให้ผมยังไม่อ่านนะครับแต่ว่าจริงๆตัวนึงก็คือว่าณวันนี้เนี่ยเราสมัยก่อนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ production oriented ต่อมาเป็น customer oriented ท้ายสุดเนี่ยต่อไปมันจะเป็น social oriented นะครับเรานี้ละทิ้งสังคมไม่ได้ลูกค้าเราจะเอาแต่ว่าสังคมไม่เอาเนี่ยเราก็ทำงานไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ tool ที่เรามีเนี่ยต้องเอาไปใช้ในเรื่องของ environment management เหมือนกันนะครับเคสของน้ำตาลหรือน้ำตาลเป็นเคสที่ ไม่น่าคิดนะว่าแค่นี้ จะเป็นปัญหาและจริงๆเนี่ยปัญหาของน้ำลงไอเรือน้ำตาลเนี่ยเป็นปัญหาซึ่งไม่น่าจะพลาดเลย นะครับคนที่อยู่ในวงการเนี่ยพูดจริงๆว่าทั้งช่วย ทั้งงกนะฮะเพราะจริงๆเนี่ยเรื่องตรงนี้ไม่น่าพลาดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าก็ดีที่ไม่ใช่เรือของเรานะครับนะฮะดังนั้นแต่ว่าจริงๆเนี่ยท้ายสุดเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์นี้สิ่งที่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  เอส ซี จี ทำก็คือเรียกประชุมด่วนนะฮะเรียกประชุมด่วนแล้วก็วางแผนเรื่องป้องกันให้หมดเลยนะครับอันแรกที่เรื่องของ environment ที่เราทำก็คือเรื่องของ Green Port นะครับจะเห็นว่า ไอ้ certificate ที่เราได้มา ที ยู วี ไอ้ตัวไอ้ตัวอะไรต่างๆพันหมื่นแปดสองหมื่นแล้วเนี่ยผมไม่ได้ค่อยสนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นตัวค้ำประกันว่าเรามีระบบ เรามีระบบที่เราจะทำได้ไหมนะครับเราทำทั้งเรื่องของ dust control วันนี้ สังคมไม่ต้องมาสั่งเราต้องทำเราทำ dust control แล้วเราก็ไปติดบางครั้งเราก็ติดไอ้ตัวตัว เรียกว่าอะไรที่วัดฝุ่นนะครับในกลาง กลางชุมชนชาวบ้านเลยนะกลางหมู่บ้านเลยให้ดูเลยว่าฝุ่นนี่ไม่เกิน นะครับเรื่องของน้ำเรามีคนไปวัดน้ำตลอดเวลาแล้วก็ให้มวลชนเขารู้ด้วยว่าเราวัดน้ำนะครับนะครับวัดน้ำว่ามี สิ่งสกปรกก็เปล่านะครับมีอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับเรื่องของ safety นะครับเราจัดเรื่องของ traffic management ใน port นะครับมีเรื่องของ fire accident เรื่องของ จี พี เอส ที่ผมบอกแล้วในเรื่องของ control เรื่องของ speed ในเรื่องของ safe drive campaign และเรื่องเราฝึกเรื่อง crisis management คือวันดีวันวันดีคืนไม่ดีหรือไงก็แล้วแต่เนี่ยผู้ผมมีหน้าที่ในฐานะสมัยก่อนที่ผมเก็บกรรมการผู้จัดการนะครับใช่ไหมทางสื่อสารองค์กรก็จะบอกว่าวันนี้ซ้อม drill เขาจะเอานักข่าวปลอมเขาจะเอามีจัดเลยนะฮะนักข่าวนักข่าวเนี่ยนะครับจัดมาว่าถ้าจะเป็นอย่างนี้นักข่าวมาปิดเราจะทำยังไงเราจะคุยกับเขายังไงนะครับต้องรายงานผู้ใหญ่ยังไงมีการฝึกทุกอย่างให้พร้อมนะครับเพราะเราต้องฝึกไว้จะดีหรือไม่ดียังไงก็แล้วแต่แต่เราต้องฝึกไว้เท่านั้นเองนะครับเรื่องของ management community ก็ต้องทำนะครับเรื่องของลานกีฬาต่างๆในชุมชนที่เราไปทำนะฮะเรื่องของ ที่เราต้องไปดูแลในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นชุมชนเรื่องของวัดเรื่องของโรงเรียนต่างๆซึ่งเราต้องพึงทำนะครับ เรื่องอีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่เราไม่น่าจะละเลยนะครับ วันนี้ผมเพิ่งคุยกับอาจารย์สมพงศ์นะครับ วันนี้ เอส ซี จี จะตั้งโรงเรียนที่เรียกว่า Skill Management นะครับ Skill Management ของ เอส ซี จี เนี่ยจะแยกเป็นสามตัว หนึ่งก็คือโรงเรียนนายช่างดี โรงเรียนนายช่างดีก็คือสอนให้เกิดช่าง ให้มาเยอะขึ้นนะครับ ช่างที่เยอะขึ้นก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะไปเริ่มงาน ต่างๆนะครับ เป็นตัวแทนที่จะไปทำให้สามารถจะไป fulfill ความต้องการของลูกค้าที่อยากจะปลูกบ้านแต่ไม่มีช่างให้ได้ นะครับ อันที่สอง ในเรื่องของ การให้คนไปร้านเอเย่นของเรา แล้วก็มีเรื่องของโฮมมาร์ท นะครับพนักงานของทางโฮมมาร์ทของเราที่เรามีเนี่ยเขาจะมีพนักงานขายไหม ใช่ไหมเขาสามารถจะขายเป็นไหมนะครับ แล้วเรื่องของอันสุดท้ายที่เป็นเรื่องของโลจิสติกส์ก็คือเรื่องของโรงเรียนสอนคนขับรถ ผมขอเรียนให้ทราบว่ามีการ survey นะครับ อาชีพที่มีคนอยากทำที่สุดคือคนขับรถนะฮะ นะฮะและวันนี้เนี่ยคนขับรถขาดเป็นแสนคน นะครับ เพราะอะไรเราไม่เคยสนใจเขาเลยนะครับ career ไม่มี เกิดในรถ บางคน ตายในรถ นะครับ ไม่มี career เลย แล้วก็ไม่เคยใครดูแล โรงเรียนที่เราจะทำเนี่ยนอกจากดูเรื่องของ safety และเรื่องของ environment แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะสอนเขาก็คือเราจะสร้าง career ให้เขา ผมเคยไปฟังของ Toyota Tsusho นะครับ เมื่อกี้เรียนให้อาจารย์สมพงศ์ฟังว่าคนขับรถที่เป็น senior driver ของ Toyota Tsusho เนี่ยเงินเดือนเดือนละสี่หมื่นนะฮะสี่หมื่นถึงสี่หมื่นห้า ใช่ไหมเพราะเขาสอนด้วยแล้วเขาเป็นอาจารย์ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างคนขับรถให้มี career อย่างนี้ ให้เขามีความภูมิใจในอาชีพของเขา และเขาเนี่ยมีความก้าวหน้าในอาชีพของเขาพอสมควร ให้เขาสามารถจะอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียของเขาได้ ไม่งั้นถ้าเขาอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไม่ได้ ต้องเอาลูกติดรถไปต้องอะไรติดรถไปเนี่ยไม่มีวันทำดีหรอกครับ เราต้องสอนเขาเราต้องพยายามช่วยเขา อาชีพนี้เป็นอาชีพที่น่าสงสารที่สุดนะฮะผมพูดจริงๆ แล้วผมเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เซลล์เนี่ยมันไม่ได้ไปเจอลูกค้าตลอดเวลาหรอกครับ คนขับรถนะครับ เจอลูกค้าถี่กว่าเซลล์ ถ้าคนขับรถนี่ห่วย ไม่มีวันที่ ธุรกิจของเราเนี่ยลูกค้าจะพึงพอใจอะฮะ สุดท้ายนะฮะตัวหนึ่ง ซึ่งผมจะบอกว่าไม่ว่า ไอ ที ของคุณจะดียังไงก็แล้วแต่เนี่ย นะฮะ มันไม่สามารถจะ improve supply chain คุณได้ดีมากหรอกครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ process คุณต้องมี process ที่แข็งแกร่ง นะฮะเขาต้องมีคน ใช่ไหมคนซึ่งมีความสามารถแล้วก็ตัดสินใจได้ดี นะครับ System เนี่ยไม่มีทางฉลาดกว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้น process มาก่อน system attitude ของคน ความสามารถของคน มาก่อน process เพราะฉะนั้นถ้า attitude ของคนห่วย process คุณก็จะห่วย ไอ ที คุณไม่วันใช้ได้ ผมพยายามไปบอกลูกน้องผมตลอดเวลาว่า business model มาก่อน นะครับ คือให้เห็นว่า direction ของธุรกิจจะเป็นยังไง หน้าตาธุรกิจคร่าวๆเป็นยังไง Implementation model เป็นยังไง ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง แล้ว design process พอทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอ process เดินไปสักพักหนึ่งเนี่ยคุณต้องรีบ standardize เลยนะครับ standardize คือทำอะไร คือทำให้เป็นมาตรฐานซะ เพราะถ้าคุณไม่ทำเป็นมาตรฐานปั๊บเนี่ยนะครับ คุณไม่สามารถจะเอา ไอ ที ใส่เข้าไปได้เลย ไอ ที เนี่ยมันโง่กว่าคน แต่มันทำเร็วกว่าคนนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่ารีบ standardize เพื่อเอา ไอ ที ไป optimize มันซะนะครับ แล้วอย่าลืมว่าข้อมูลทั้งหลายต่างๆเนี่ยต้องเป็น fact นะฮะต้องเป็น fact นะครับ อย่าพลาดนะครับ สมัยก่อนเนี่ยสิ่งหนึ่งสมัยก่อนตอนที่ จี พี เอส ยังไม่รุ่งเรืองเนี่ยนะฮะผมก็ถามลูกน้องผมบอกว่าการทำ planning เนี่ยเช็ค fact ยังไงเขาบอกผมโทรไปเช็คลูกคนขับรถแล้วครับพี่ไม่ต้องห่วงคนขับรถตอนนี้มันเหลืออีกสิบห้ากิโลก็ถึงแล้วบอกมึงรู้ได้ยังไงใช่ไหมมันอาจจะอยู่นั่งกินเหล้าอยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วโทรศัพท์มาบอกก็ได้ อันนั้นไม่ใช่ fact อันนั้นคือทำไมผมเอา จี พี เอส ไปติด เพื่อให้รู้ว่านั่นคือ fact ข้อมูลต่างๆ ถ้าไม่มาจากระบบ ผมบอกว่าผมไม่เชื่อ เพราะนั้นต้องรีบเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้าระบบให้เร็วที่สุด การที่เราเอา เอฟ ไอ ดี ต่างๆ ก็ดี เอา จี พี เอส ต่างๆก็ดีเนี่ยเพื่อที่เอามาให้เป็นรู้ว่ามันเป็น fact เพราะนั้น ไอ ที ข้อดีของ ไอ ที ก็คือเป็น fact base นะครับ แต่ถ้าคนไปเปลี่ยนมันหรือคนไปกลั่นกรองมันอย่าลืมว่า ไอ ที มันสู้คนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะผิดพลาดไป การตัดสินใจของของ leader หรือของผู้จัดการหรือกรรมการผู้จัดการก็จะผิดพลาดไปเช่นกันนะครับ สิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดก็คงจะมีเพียงนี้นะครับไม่ทราบจะมีอะไรซักถามไหมนะครับ แต่เข้าใจว่าเดี๋ยวอาจารย์สมพงษ์ตอนมีround table อีกรอบนึงนะครับ จะรอไว้ตอนนั้นก็คงจะพอได้นะครับนะครับ โอเค ถ้าไม่มีก็ขอขอขอบคุณมากนะครับ
วิทยากรท่านต่อไปเลยค่ะ วิทยากรท่านต่อไปนะคะ คือคุณจักรีสิริมณีวัฒนาค่ะ ขอเรียนเชิญคุณจักรีได้เลยนะคะ ขออนุญาตเล่าประวัตินิดนึงนะคะ คุณจักรีสำเร็จการศึกษาปริญญาจากวิศวกรรมไฟฟ้าจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าแผนการผลิตระยะสั้น สังกัดกองปฏิบัติการวางแผนการผลิตฝ่ายควบคุมระบบกำลังไฟฟ้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะคุณจักรีจะมาเล่าถึงประสบการณ์การทำงานของท่านนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ math model ทางคณิต math model สำหรับการวางแผนการผลิตไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีท่านอาจารย์แล้วก็ผู้ร่วมเข้าสัมมนาทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ทางจุฬาได้เชิญทางผมมาบรรยายประสบการณ์การทำงานนะนะครับ วันนี้ทางในส่วนของผมเนี่ยมันจะเป็นงานซึ่งไม่ใช่ในเชิงธุรกิจที่เป็นทั่วๆไปนะครับมันจะเป็นในเรื่องของการผลิตและส่งสินค้าที่มันเป็นเฉพาะเรื่องก็คือเรื่องไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นมันมันเป็น และทั้งประเทศเนี่ยมันก็มีคนผลิตและทำอยู่คนเดียวเพราะว่า อี แกต เนี่ยเป็น Enhanced Single Buyer นั้นก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าเรื่องที่ว่าทางผมเนี่ยพัฒนาแล้วก็ มีการร่วมมือกับทางอาจารย์อย่างไรเพื่อพัฒนาการวางแผนให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะเล่า background คร่าวๆนิดนึงว่า ในไฟฟ้าการไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยเวลาเขาวางแผนเนี่ยเขามองอะไรกันบ้าง มีสิ่งอะไรที่ต้องพิจารณาบ้างนะครับเพราะว่ามุมมองอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนธุรกิจทั่วๆไปนะครับ ก็คือในในฝ่ายควบคุมระบบกำลังไฟฟ้าที่ผมสังกัดอยู่เนี่ย ก็คือแผนเนี่ยเราจะดูแผนตั้งแต่ระดับรายปีแผนนี่คือแผนกับแผนการผลิตไฟฟ้านะครับว่าในแต่ละปีจะมีผลิตไฟฟ้า ความต้องการประมาณกี่ล้านหน่วยใช้เชื้อเพลิงอะไรบ้าง จากที่ไหนแหล่งใดจะมีการรับซื้อจาก เอกชนรายใดบ้างปริมาณเท่าไหร่นะครับไล่มาจากแผนปีก็ rolling มาเรื่อยๆเป็นแผนเดือน นะครับแผนเดือนก็ rolling มาเป็นแผนรายสัปดาห์และรายวันในส่วนที่ผมดูแลอยู่ก็คือจะเป็นในส่วนตัวอักษรสีแดงนะครับ แผนการผลิตนี้ใช้ทำอะไรในแผนรายวันเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับว่า เหมือนกับแผนที่ให้กับโอเปอเรเตอร์ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ย ว่าในวันพรุ่งนี้ณเวลานี้เนี่ย คุณควรจะผลิตไฟฟ้า จากโรงไฟฟ้า A ปริมาณเท่าไหร่โรงไฟฟ้า B ปริมาณเท่าไหร่ และเชื้อเพลิงเนี่ยคุณจะต้องไปรับแก๊สณเวลานี้จากปตทเนี่ยด้วย flow เท่าไหร่นะครับจะต้องมีการใช้น้ำมันเตาด้วย flow เท่าไหร่อยู่เพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้มันจะเป็นข้อมูลที่ ถูกย่อยจนละเอียดจนถึงในระดับปฏิบัติการแล้วว่า เขาจะต้องมีการสั่งการเดินเครื่องไฟฟ้าจากแหล่งไหนที่ไหนเท่าไหร่ณเวลาใดเพื่อให้มีดกับ ความต้องการของระบบนะครับ อันนี้เป็นภาพกว้างๆที่เวลาเราวางแผนเราจะต้องพิจารณาอะไรกันบ้างนะครับก็คือว่า เราผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันมันไม่ได้ว่ามีอิสระว่าเราจะเลือกผลิตที่ไหนก็ได้เอาต้นทุนที่ถูกที่สุดขึ้นมาเดินจนเต็มแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเพื่อให้ต้นทุนในระบบ ของเราทั้งประเทศเนี่ยถูกที่สุดเลยเนี่ยมันทำไม่ได้ เนื่องจากว่า อย่างน้ำเนี่ยนะครับ อย่างการระบายน้ำเนี่ยเราไม่สามารถจะเทน้ำทั้งเขื่อนออกมาเพราะว่าน้ำเนี่ยต้นทุนแทบจะไม่มีเลยใช่ไหมฮะมีเฉพาะค่า วี โอ เอ็ม ของของ machine เฉยๆต้นทุนเชื้อเพลิงไม่มีเลยแต่เราไม่สามารถจะระบายน้ำตามความต้องการของเราได้ตลอดเวลา นะครับอันนี้มันจะมีมีข้อจำกัดเกิดขึ้นว่าน้ำระบายมากก็ไม่ได้น้ำท่วมน้ำต้องถูกเก็บไว้เพื่อไปใช้การชลประทานในหน้าแล้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้นมันจะมีข้อจำกัดอยู่ อีกตัวหนึ่งก็คือความพร้อมของ machine เอง เครื่อง generation ที่จ่ายเข้าระบบในในทุกๆวันเนี่ยนะครับมันก็จะมีความพร้อมที่เปลี่ยนแปลงกันไปทุกวันเช่นวันนี้เครื่องเครื่องที่บางปะกงเดินได้พรุ่งนี้อาจจะเดินไม่ได้เพราะเครื่องทริปออกไปด้วยด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ boiler tube leak หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งที่เราจะต้องนำมาพิจารณาทุกวันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือการจัดส่งเชื้อเพลิง อีแกต เนี่ยเป็นคนผลิตไฟฟ้าแต่เชื้อเพลิงส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยผู้ supply รายใหญ่ของเราคือปตท.นะครับเชื้อเพลิงของเราก็จะมีหลักๆใหญ่ๆนะครับก็จะมีก๊าซธรรมชาติ ก็มาจากอ่าวไทยที่เป็นที่ทราบๆกันนะฮะจากอ่าวไทยส่วนหนึ่งจาก พม่าส่วนหนึ่งนะครับซึ่งคนดูแลตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นปตท.เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถ manage เชื้อเพลิงได้เอง รวมกระทั่งน้ำมันเตานี่ปตท.ก็ต้องเป็นคนจัดส่งให้เรานะครับก็ต้องมีแผนล่วงหน้ากันสามเดือนสี่เดือนซึ่งจะมีข้อจำกัดเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งข้อจำกัดก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเครื่องที่ถูกที่สุดไม่สามารถเดินได้เต็มเต็มที่เพราะว่าเนื่องจากว่าระบบส่งเวลาเราผลิตไฟฟ้าจากโรงงานเนี่ยเราก็ต้องผ่านระบบส่งห้าร้อย เค วี สองร้อยสามสิบ ส่งไปให้ภูมิภาคภูมิภาคก็กระจายภูมิภาคนครหลวงก็กระจายเข้าบ้านท่านอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ระบบพวกนี้มันจะต้องมีการ maintenance เป็นปกติเป็นธรรมชาติอยู่แล้วของทุกอย่างต้องมีการซ่อมบำรุง ถ้าเมื่อไหร่บางช่วงบางตอนเนี่ยสายส่งมีการ maintenance เนี่ยมันก็จะเกิดคอขวดขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้โรงไฟฟ้าที่มันไปเกาะอยู่แถวคอขวดเนี่ยมันก็จะต้องมีข้อจำกัดเกิดขึ้นทันที นะครับ ข้อจำกัดอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นมันเป็นข้อจำกัดทาง ทางสัญญาการซื้อขายไฟเลย ครับ โรงไฟฟ้าเอกชนบางรายเนี่ยเราไม่สามารถจะไปสั่งเขาได้ว่า คุณ dispatch ตอน light load เนี่ยผมไม่มีความต้องการคุณคุณ dispatch ไป minimum เลยคือเอาที่เท่าที่คุณผลิตได้ต่ำสุดแล้วตอน day load ผมขึ้นมา peak load เลยเงี้ยคือขึ้นเต็ม maximum เลยเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะเรื่องด้วยมันมีสัญญาที่ cap กันอยู่ว่าคุณมี gap ในการ operate เขาอยู่ได้แค่ไหน นะครับแต่ละโรงก็จะมีสัญญาแตกต่างกันออกไปนะครับ สิ่งอื่นๆที่เราก็ต้องดูก็คือว่า มลภาวะ นะครับอย่างอย่างที่คุณพานุมาตรบอกบอกนะครับก็คือว่าเวลาเราผลิตไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะต้องมีกฎหมายเรื่องมลภาวะเข้ามาควบคุมเรื่องน็อกเรื่อง ซัลเฟอร์ที่ปล่อยออกจากปล่องเรื่องฝุ่นเรื่องควันที่ออกเนี่ยฮะมันจะมีผลกระทบหมดเลยนะครับสุดท้ายก็คือนโยบายของผู้บริหารระดับสูงมีผลกระทบมาหมดนะฮะ ไอ้ข้อจำกัดพวกนี้ข้อมูลพวกนี้เราจะใช้ทุกวัน ส่งเข้ามาในการประมวลผลทำแผนการผลิตรายวัน ในการวางแผนเนี่ยเราจะไม่ได้มองว่าต้นทุนในระบบถูกที่สุดนะครับ priority แรกคือระบบต้องมีคุณภาพ ความว่ามีคุณภาพก็คือหนึ่งแรงดันไม่ตก สองความถี่เบี่ยงเบนของเราห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยก็คือเบี่ยงเบนอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน โลก นะครับแล้วก็ ต้องมีไฟเพียงพอคือถ้าผู้ใช้เปิดไฟต้องมีไฟติด นะครับสุดท้ายถึงจะมาพิจารณาว่า ต้นทุนเนี่ยถึงจะต่ำที่สุดก็คือว่าต้นทุนจะต่ำเนี่ยมามันเป็นลำดับสามในการผลิตไฟฟ้าแล้ว นะครับ นี้ผมจะพาเข้าไปในแต่ละเรื่องว่าเอ๊ะข้อจำกัดแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไง ครับอย่างการระบายน้ำเนี่ย อย่างที่เรียนในเบื้องต้นนะครับเราไม่สามารถจะระบายน้ำได้เองตามใจชอบปริมาณน้ำที่ได้ในแต่ละวันว่าจากเขื่อนภูมิพลคุณต้องระบายห้าล้านลูกบาศก์เมตรอย่างเงี้ย มันเกิดจากความต้องการที่กรมชลประทานเขาจะไปวิเคราะห์ออกมาว่าช่วงนี้มีความต้องการน้ำที่ท้ายน้ำมากเขาก็จะสั่งมาว่าภูมิพลปล่อยได้เท่าไหร่สิริกิติ์ปล่อยได้เท่าไหร่ซึ่งตัวเลขตัวนี้เกิดจากกรมชลประทาน นะครับ อีแกตไม่สามารถจะไประบุได้เองว่า ในแต่ละวันจะระบายน้ำได้เท่าไหร่นะครับ ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการระบายน้ำในบางเขื่อน บางครั้งเราก็ไม่สามารถจะไประบายเพื่อ เพื่อทำให้ต้นทุนต่ำสุดได้เนื่องจากว่าบางทีเราต้องไประบายกลางคืนซึ่งต้นทุนในระบบเราไม่ได้สูงเนื่องจากว่า บางครั้งมีงานเทศกาลอย่างลอยกระทง งานประจำปีอะไรอย่างเงี้ย ผู้ว่าราชการจังหวัดส่งจดหมายมาแล้วว่า คุณต้องระบายช่วงนี้ เวลานี้ถึงเวลานี้เปลี่ยนไม่ได้เพื่อเพื่อประเพณีเพื่อเทศกาลอะไรของเขาก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อจำกัดหนึ่งที่เราต้องนำมาพิจารณาทั้งหมด ส่วนตัวถัดมาข้อจำกัดของโรงไฟฟ้าก็คือมันเป็นคุณลักษณะของตัว machine เองนะครับ ตัว machine เนี่ยมันก็จะมีสมมติเหมือนกับเรา start generation ขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า minimum generation สมมติ generation หนึ่งร้อยเมกสตาร์ทขึ้นมาคุณต้องเดินเขาอย่างน้อยสี่สิบเมก ต่ำกว่านี้เขาเขาเขาเดินเครื่องไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการสตาร์ทขึ้นมาก็คือต้องเดินสี่สิบเมก maximum เขาอยู่ที่เท่าไหร่ reactive power เขาจ่ายได้เท่าไหร่ loading rate ความหมายของ loading rate ก็คือว่าอัตราการเปลี่ยนแปลง generation นะครับจาก period ที่หนึ่งไป period ที่สองเนี่ยเขามีอัตราการเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ไอ้ข้อมูลพวกนี้ต้องนำมาพิจารณาทั้งหมด ส่วนตัวถัดมาก็คือข้อจำกัดระบบส่ง อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเราผลิตไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้ามันจะถูกส่งผ่าน ระบบส่ง ก็คือสายไฟสายส่งที่ท่านเห็นอยู่ตามท้องถนนนะครับผ่าน substation แล้วก็ลดแรงดันไปเรื่อยจน เข้าระบบ distribution เข้าสู่บ้านท่านนะครับ ไอ้ข้อจำกัดระบบส่งเนี่ย ระบบส่งของเราเนี่ยเยอะมากมีตั้งแต่ห้าร้อย สองร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า เวลาเราจะรู้ว่าข้อจำกัดระบบส่งเกิดที่ไหนเกิดคอขวดที่ใด generation ที่ใดจะต้องมีการ keep หรือว่าจะต้องมีเพื่อให้ระบบมีความปลอดภัยเนี่ยเราจะต้องมีการจัดการอย่างไรบ้างเนี่ย ในส่วนของวางแผนการผลิตเนี่ยจะไม่ได้วิเคราะห์ตรงนี้แต่จะมีอีกแผนกหนึ่งเลยเป็นอีกกองนึงเลยซึ่งเขาจะดูเรื่องระบบส่งเรื่อง เทคนิคเกี่ยวกับระบบส่งโดยเฉพาะเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิศวกรรมทางไฟฟ้าเกี่ยวกับระบบส่งโดยเฉพาะเขาจะทำการศึกษามาเลยว่า ถ้ามีการปลดสายส่ง อย่างเช่นบางปะกงอ่าวไผ่หนึ่งวงจร generation โซนระยองจะต้องมีการ keep generation เท่าไหร่เพราะฉะนั้น ในส่วนของวางแผนการผลิตเนี่ย เราไม่ในโมเดลเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่ พารามิเตอร์ของระบบส่งเข้าไปพิจารณาเราจะ simplify ปัญหาให้มันเล็กลงโดยการ
นำผลจากการศึกษาแล้วเนี่ย ส่งเข้ามาเลยว่า ในณเวลาใดสมมติมีการปลดสายส่งบางปะกงอ่าวไผ่ช่วงแปดโมงถึงสิบหกเงี้ยต้องมี keep gen ระยองไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเราจะ ใช้วิธี ข้อจำกัดของ generation ในรูปของ generation แปลงเข้ามา ของระบบส่งแปลงให้อยู่ในรูปของ generation เข้ามาใส่ในโมเดลนะครับนั้นข้อจำกัดระบบส่งเนี่ย ถ้าเล่าต่อไปก็คือมันจะมี เราจะแปลงข้อจำกัดระบบส่งให้ไปอยู่ในข้อจำกัดของระบบ generation เสียแทนเนี่ยนะครับเชื้อเพลิงเราหลักๆนะครับก็จะเป็นก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติคนที่ supply ก็คือปตทอย่างที่เรียนแล้วนะครับอันนี้เป็นรูป ระบบท่อของการส่งก๊าซนะครับก๊าซธรรมชาติหลักใหญ่ๆมันก็จะมีที่อ่าวไทย ก็คือจะเป็นโซนสีน้ำเงินนะครับขึ้นมาทางระยองแล้วก็กระจายไปตามโรงไฟฟ้าต่างๆส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมาจากพม่าเป็นเส้นสีชมพูตรงนี้นะครับก็จะเข้ามาทางราชบุรี นะครับ แล้วก็จะไปบรรจบกันที่โรงไฟฟ้าวังน้อยนะครับ